มาแล้วครับวันของเจ้าแม่ วันนี้ที่รอคอย พี่ควิด พี่ควิด พี่ควิดกินติ๊กไหม KFC เอาเปล่า เจ้าแม่ดูเจ้าแม่ทำฟันเยินทำฟันเยินอย่างนี้เหรอเดี๋ยวดูฟันนี่ขอดูฟันนี่ขอดูฟันหน่อยโชว์ฟันหน่อยแล้วโชว์ฟันเอ้ยช่องชี่ช่องชี่ เอ้ยมีช่องชี่แค่นี้เหรอ ฮะ นี่ พี่มะเหมี่ยว พี่เหมียวโชว์ดิ เหมียว เหมียวโชว์หน่อยสิเหมียวโชว์ เหมียวนั่งลง เหมียวนั่งลงเร็วนั่งลงเร็วนั่งนั่ง นั่งนั่ง นั่งนะรอนะ รอเท่ๆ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 เงยหน้าขึ้นมารอ รอ รอ โอเครอรอ ความอดทนของพี่เหมียวนี้เป็นเลิศครับ แต่การให้เลขนี้ไม่ work เหมือนพี่มะขวิดเลย รอได้นานจริงๆนะ เป็นนาทีอ่ะ โอ้โห รอจริงๆรอจริงๆรอจริงๆ เอายัง เอายัง จะกินยังอยากกินยังน้ำลาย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  น้ำลายน้ำลายโอ้โหน้ำลายเต็มปาก เอานะเอานะ หนึ่ง สองสามกินได้ โอ้โหป่านี่ใจร้ายจริงๆ วัตถุทรงกลมสีน้ำตาล วัตถุทรงกลมสีน้ำตาลไปเอาตะกร้าให้ป่าทีเร็วมาเร็วมา เร็ว เร็วมาเร็ว ไหนตะกร้าอยู่ไหน ตะกร้าอยู่ไหน อ่ะตะกร้าตะกร้านี่ตะกร้าตะกร้านี่ตะกร้า นี่อันนี้อันนี้อันนี้นี่ป่าเอาอันนี้อันนี้ เอามาเร็วเอามาเร็ว เอามาเร็ว เร็วนี่ตะกร้านี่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  เอามา เอามาเอามาเอามา เอามา โอ้โห เอามาเทก่อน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 โอ๊ยติดปาก เทก่อน วัตถุทรงกลมสีน้ำตาลนี่นะครับ เดี๋ยวเราจะคะเลขก่อนนะครับ ให้เลขครบ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 หมุนหมุนหมุน ถ้าใครดูคลิปนี้อย่าลืม เข้าไปทายเลขของเพจมะขวิดนะครับ มีแชมพูเฮลตี้เพชรแจก นี่เดี๋ยวดูแป๊บหนึ่ง นี่ครับ งวดนี้เรามีแชมพูเฮลตี้เพชรแจกครับ10 รางวัลครับ10 รางวัลทายเลข2ตัวบนมา เข้าไปทายได้ในเพจนะครับ ลงไว้เมื่อคืนนี้ แต่ตอนนี้เราเคลียร์กับเจ้าแม่ก่อน เจ้าแม่จ๋า KFC กินไหม กินไหม KFC อ่ะ อยากกิน KFC เปล่า เอาเปล่า KFC อ่ะเอา อยากกิน อยากกิน ให้ศูนย์มา2 งวดแล้วไม่เข้าอ่ะงวดที่3จะเข้าไหม คิดว่าเข้าไหมเข้า มั่นใจนะ มั่นใจนะ ชัวร์ ชัวร์เปล่า ชัวร์ ชัวร์มา ไปเอามา ไปเอาเลขเด็ดมาเลขเด็ดงวดนี้เลือกมาเลย งวดมา งวดมาเฮ้ยอะไรเว้ยเฮ้ยงวดเต็มใจเว้ยเฮ้ยเฮ้ยขาย เฮ้ย จะให้ศูนย์อะไร3 งวดเนี่ยครับพี่ เป็นไม่ได้ไง แน่ใจเหรอ เข้าแน่เหรอ ชัวร์เหรอ ไม่กินนะศูนย์เนี่ย ชัวร์ เอาชัวร์ เชื่อพี่กฤษอีกงวดหนึ่งอ่ะเชื่อพี่กฤษอีกงวดหนึ่งนะโอเคนะ อ่ะโอเค อ่ะ จะได้กินไก่ไหมก็งวดนี้แหละครับ